สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวร่วมนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์กุมภาเอ้ย พฤษภานะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เด่นนะครับ เช้ามาก็มั่วเลยเว้ย เด่นนะครับ สามสี่ ครับมากับหก เจ็ด แปด ห้า นะครับผมสามมาสามสี่ครับ สามหกนะครับ สามเจ็ด สามแปด สามห้า สี่มาสี่หกครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่ห้านะครับผม ร้อยเก้าครับ เก้าสามสี่นะครับ เก้าสามหก เก้าสามเจ็ด เก้าสามแปด เก้าสามห้า เก้าสี่หกครับ เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่แปด เก้าสี่ห้านะครับสามชุดนะ นี่เน้นไปที่สามสี่ สามหก สี่หกนะครับ สามตัวชุดเน้นก็เก้าสามสี่ครับ เก้าสามหกแล้วก็เก้าสี่หกนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวร่วม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาครับพฤษภาเป็นว่าขอให้โชคดีสามตัวแตกนะครับผมเอาชุดเน้นไปลุยเนาะ เน้นๆไปใครชอบเน้นๆนะครับปลอดภัยกับชุดใหญ่นะครับใครชอบรูดจับไปรูดครับ ขอให้โชคดีครับ